สวัสดีครับ เกษตรต้อมอีกแล้วนะครับ วันนี้ตอนเช้าฝนตกนะ จริงๆแล้วตกมาสองวันละ ก็ไปเก็บหน่อไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเหมือนเดิมนี่ จะเอาไปทำแกงอ่อมกับเนื้อที่มีนะครับ ก็จะเป็นเนื้อที่แบบจะเอาติดมันนิดนึง แล้วก็ต้มในหม้อแรงดันนะ เพราะว่ากินแบบเนื้อล้วนๆกับเนื้อที่แบบต้มจากหม้อแรงดันที่เป็นเนื้อเอ็น มันจะคนละเรื่องกันเลยครับ อร่อยมากๆเลย นิ่มลิ้นมากๆ แล้วก็นี่ เพิ่งได้มาเมื่อวานนะ ผมเตรียมตัวเนี้ย เตรียมฐานสำหรับการปลูกอยู่สองวัน ก็ทำวันละนิดละหน่อยนะ ก็ใช้ล้อวงนี่ที่กรีดด้วยคัตเตอร์ใหญ่ แล้วก็ตัวนี้เป็นต้นเอ่อแก้วมังกรพันธุ์อิสราเอล เหลืองอิสราเอลนะ รสชาติมันจะออกอมเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็คล้ายๆกับลิ้นจี่ครับ แล้วก็ใช้เสา นี่เป็นเสารั้วยาวสองเมตรนะครับ ก็ราคาเจ็ดสิบห้าบาท ส่วนล้อข้างบนนี่เป็นล้อจักรยานเอามาฟรีนะ แล้วก็รั้วเนี่ยจำเป็นต้องมีรูแบบนี้ นี่รูผมใช้เหล็กขนาดสองหุน ก็ตัดตามความยาวความเส้นผ่าศูนย์กลางของล้อครับ ตัวนี้ก็สมมติว่าเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้สี่สิบเซน ผมก็ตัดตัวนี้นะ เส้นนี้สี่สิบห้าเซน เออเอาไว้ค้ำยัน แล้วตัวนี้ผมก็บวกไปอีกสามสิบเซน เพราะว่าเดี๋ยวต้องมาหักดัดมันตรงนี้นะ แล้วก็ทำให้มันเป็นตัว U ขึ้นไปอย่างนี้ครับ เพื่อให้มันค้ำแบบนี้ได้ทำแบบนี้เพื่อที่จะให้ต้นเนี่ยมันค่อยๆไต่ขึ้นไปครับ แล้วก็จะมัดมันไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็แบะออกมาเป็นเหมือนกลางร่มครับ เนี่ยก็จะแบะมันออกมากลางร่มนี่นะ ก็ซื้อมาสิบแถมหนึ่ง สามร้อยห้าสิบบาทมั้ง อืม พันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์ที่น่าสนใจครับ เพราะปกติพันธุ์ปกติมันก็ไม่แพงเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าพันธุ์นี้จะแพงกว่าปกติ ผมชอบของแปลกด้วยแหละ ก็เลยซื้อมาปลูก ก็ทำระบบน้ำอยู่แล้ว ก็มาต่อระบบน้ำตรงนี้เลย ตอนนี้ก็ยังขาดที่ต้องปรับปรุงส่วนที่เฟสแรกนี่ของผมก็คือต้องดูก่อนว่าหัวสปริงเกอร์เท่าไหร่ถึงจะพอ แล้วก็ให้ผลดีไหม ก็ยังขาดทำตรงส่วนของต้นไผ่นะ เพราะต้นไผ่ผมจะทำประกบซ้ายขวา เอ้ยไม่ใช่ซ้ายขวา เขาเรียกว่าหน้าหลัง อ่ะ ให้มันสเปรย์ได้ทั้งกอไผ่เลย เพื่อจะให้มันได้หน่อออกเยอะๆนะ เพราะว่าส่วนไหนที่มันไม่โดนน้ำเนี่ย หน่อจะไม่ค่อยออก แล้วก็ต้องมีการถมดินเป็นระยะกันรากลอยด้วยนะ อันนี้เรื่องใหญ่เลยเพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะปวดหลังง่ายครับก็จะทำวันละหน่อยละหน่อยแล้วกัน นี่ก็เป็นต้นมะพร้าวนะพันธุ์น้ำหอมเตี้ย นี่ไม้ไผ่ผมก็ จริงๆแล้วต้องตัดให้เหลือสักกอหนึ่งสักเจ็ดแปดต้นก็พอนะครับอันนี้มันเยอะไปเดี๋ยวผมก็จะตัดทิ้งบ้าง สวัสดีครับ